สาธุเด้อ ไผมาเห็นคลิปนี้ ให้มีแต่ความเจริญ ขอให้สุขีมั่น เสมอเครือมันใหม่ ความทุกข์เจ็บโตหมู่เจ้าอย่าเล่ามี สีพันใสหมู่เจ้าอย่าได้เศร้าให้ผุดพองเป็นย่องใย ไปหรือมาทางใดอย่าสุมีเวรต้อง อย่าสุมีแนวข้อง เป็นพ่อค้าแม่ค้าขายของให้ราบรื่น ทั้งเงินหมื่นและเงินล้าน ให้โฮมเข้าเจ้าผู้เดียว อย่าสุมีแนวเสียวให้สมบูรณ์เต็มหน่วย ขอให้รวยล้นล้นกว่าไทบ้านผู้อื่นเขาเด้อ